สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับข่าวสำนักการระบายน้ำสำหรับกิจกรรมการเปิดทางน้ำไหลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครได้เริ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นฤดูฝนและในวันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้เกียรติมาเปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำและเปิดทางน้ำไหลตามคูคลองต่างๆนะครับมีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปชมกันเลยครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดกิจกรรมเปิดทางน้ำไหล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร ด้วยการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำถนนสายไหม พร้อมการเก็บผักตบชวาและวัชพืชในคลองลำหม้อแตก เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมถนนสายไหม โดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร และผู้บริหารสำนักการระบายน้ำ ร่วมงานบริเวณลานจอดรถหน้าห้างบิ๊กซี ข้างซอยสายไหม สี่สิบเจ็ด ถนนสายไหม จัดกิจกรรมเปิดทางน้ำไหล เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของพื้นที่กรุงเทพมหานคร พร้อมกันทั้ง ห้าสิบ เขต โดยการขุดลอกคูคลอง เก็บผักตบชวา และวัชพืช รวมทั้งการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาส สมเด็จพระบรมราชินีนาถ เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม และเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วม สำนักการระบายน้ำ ได้ดำเนินการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำถนนสายไหม เริ่มตั้งแต่คลองลำหม้อแตกถึงปากซอยสายไหม หกสิบแปด ทั้งสองฝั่งถนน ยาวประมาณ สองพัน เมตร และการเปิดทางน้ำไหลด้วยการเก็บผักตบชวาและวัชพืชในคลองลำหม้อแตก จากถนนสายไหมถึงคลองหมอน สี่สิบ ยาวประมาณ หนึ่งพัน เมตร โดยทั้งสองกิจกรรมใช้กำลังเจ้าหน้าที่ประมาณ หกร้อย คน รถดูดเลน เจ็ด คัน รถบรรทุกเทท้าย สิบแปด คัน รถน้ำ สี่ คัน เรือเก็บขยะ สอง ลำ รถงับวัชพืช สอง คัน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตสายไหม พร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อย คน หลังจากนั้น ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เดินทางการตรวจเยี่ยมการขุดลอกเปิดทางน้ำคลองบัวมน บริเวณสะพานลอยรถยนต์ข้าม ถนนสุขาภิบาล ห้า ช่วงติดต่อพื้นที่เขตสายไหมกับเขตบางเขน และการเปิดทางน้ำไหลคลองบ้านม้า สอง
และทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับผมประชาชนมีความเชื่อมั่นได้เลยว่าสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงทีสำหรับข่าวสำนักการระบายน้ำวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป